พระธรรมหนึ่งโครินธ์ของเปาโลเป็นจดหมายที่เขียนถึงชุมชนคริสตจักรซึ่งเปาโลรู้จักมักคุ้นอย่างดี โครินธ์เป็นเมืองท่าสำคัญในโลกโบราณมีวิหารของเทพกรีกและโรมมากมายและเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ ดังนั้นเปาโลจึงเลือกมาที่นี่ในฐานะมิชชันนารี เขาอยู่ที่นี่ปีครึ่งเพื่อทำความรู้จักกับผู้คนและเล่าเรื่องพระเยซูให้พวกเขาฟังผู้คนจำนวนมากกลายมาเป็นสาวกพระเยซูและเขาได้ตั้งเป็นชุมชนคริสตจักรขึ้น คุณสามารถอ่านเรื่องนี้ได้ในพระธรรมกิจการบทที่สิบแปด หลังจากนั้นสักพักเปาโลเดินทางไปตั้งคริสตจักรในเมืองอื่นๆและก็เริ่มได้รับรายงานว่าสถานการณ์ที่คริสตจักรโครินธ์นั้นไม่ค่อยดีนัก สารพัดปัญหารุมเร้าอยู่เขาจึงเขียนจดหมายฉบับนี้ เนื้อหาจดหมายแบ่งออกเป็นห้าตอนพร้อมคำทักทายตอนท้ายเปาโลแบ่งเนื้อหาเป็นห้าตอนเพื่อจัดการกับปัญหาห้าประการดังนั้นจดหมายนี้จึงเป็นเหมือนการรวบรวมบทความในหัวข้อต่างๆแต่มีแนวคิดหลักที่ประสานเนื้อหาส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน รูปแบบที่เปาโลใช้ในแต่ละส่วนเป็นอย่างนี้ ด้านแรกเขาอธิบายถึงปัญหา จากนั้นจะตอบสนองต่อปัญหาด้วยเนื้อหาส่วนหนึ่งของพระกิตติคุณซึ่งเป็นเรื่องข่าวดีของพระเยซูแล้วเปาโลชี้ให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับความเชื่อที่พวกเขาประกาศดังนั้นจดหมายฉบับนี้เป็นการเรียนรู้ที่จะคิดถึงทุกมิติชีวิตผ่านมุมมองพระกิตติคุณไปดูกันว่าเปาโลทำอย่างไร ในบทแรกจนถึงบทที่สี่ปัญหาก็คือมีความแตกแยกในคริสตจักร อาจารย์กลุ่มหนึ่งมาที่เมืองนี้หลังจากเปาโลจากไปพวกเขาชื่ออปอโลและเปโตร และคนที่นั่นเลือกอาจารย์ที่ตนชอบและแบ่งกันเป็นกลุ่มๆตามผู้นำเหล่านั้นจากนั้นก็เริ่มพูดเสียหายหายและไม่เคารพคนที่ติดตามผู้นำหรืออาจารย์คนอื่น เปาโลตอบสนองเรื่องนี้ด้วยคำเสียดสีที่เสียดแทงใจว่านี่ล้อเล่นกันหรือยังไงคริสตจักรไม่ใช่ที่ประกวดขวัญใจมหาชนคริสตจักรคือชุมชนของคนที่มีพระเยซูเป็นศูนย์กลางผู้นำและอาจารย์เป็นเพียงแค่ผู้รับใช้ของพระเยซูเท่านั้น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะชอบผู้นำคนไหนมากกว่ามันก็ไม่คุ้มที่จะมาแตกแยกกันเพราะเรื่องนี้และแน่นอนว่าไม่คุ้มเลยที่จะทำให้เราพูดดูถูกกันและกัน ศูนย์กลางของคริสตจักรคือพระเยซู และข่าวประเสริฐเรื่องที่ว่าพระองค์คือผู้ใดและพระองค์ได้ทำอะไรบ้าง ในบทที่ห้าถึงเจ็ดเปาโลกล่าวถึงปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพศบางคนในคริสตจักรมีมั่วเพศชายคนหนึ่งนอนกับแม่เลี้ยงของตนและบางคนก็ยังไปนมัสการเทพเจ้ากรีกในวิหารแล้วก็หลับนอนกับโสเภณีที่ทำงานในวิหารนั้น แต่ไม่หมดเพียงแค่นั้นยังมีบางคนในโบสถ์ที่บอกว่าเรื่องพวกนี้โอเคเพราะเขาบอกว่าเราเป็นไทในพระคริสต์อยู่แล้วพระคุณของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุดใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรหรอก แต่เปาโลไม่คิดเช่นนั้น เขาให้พระกิตติคุณเพื่อชี้ให้เห็นว่าวิธีคิดแบบนี้ผิดเพี้ยนขนาดไหนเขากล่าวว่าจำได้ไหมแรกสุดเลยพระเยซูยอมตายเพื่อรับบาปแทนคุณซึ่งรวมไปถึงความสัมพันธ์ที่พังทลายลงเพราะการประพฤติผิดทางเพศ ดังนั้นหากคุณเป็นคริสเตียนความสัตย์ซื่อทางเพศจึงเป็นหนึ่งในหนทางหลักที่เราใช้ตอบสนองต่อความรักและพระคุณของพระเยซู เปาโลยังย้ำกับพวกเขาอีกว่าเหมือนที่พระกายของพระเยซูถูกทำให้เป็นขึ้นจากตายกายของพวกเราก็จะถูกทำให้เป็นขึ้นจากตายเช่นเดียวกันนี่หมายความว่ากายของคุณได้รับการไถ่โดยพระเยซูทั้งในปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นสิ่งที่คุณทำกับร่างกายจึงสำคัญมันสำคัญมากคุณไม่อาจทำอะไรกับกายของคุณได้ตามใจชอบเปาโลบอกชัดมากว่าการเป็นสาวกพระเยซูหมายรวมไปถึงการไม่อลุ่มอล่วยในเรื่องความสัตย์ซื่อทางเพศบทที่แปดถึงสิบเป็นประเด็นเรื่องอาหาร
แต่ไม่ใช่แค่การชอบอาหารบางชนิดเหมือนเราชอบหรือไม่ชอบอาหารบางอย่าง
แต่ประเด็นที่คริสตจักรในโครินธ์แตกคอกันก็คือเรื่องเนื้อสัตว์ที่มาจากซากสัตวบูชาในวิหารของเทพเจ้ากรีกและโรม คริสเตียนที่เป็นยิวและที่ไม่ใช่ยิวมีท่าทีแตกต่างกันต่อเรื่องนี้อย่างไร อีกครั้งหนึ่งที่เปาโลกล่าวถึงหัวใจสำคัญจากพระกิตติคุณ
เขาบอกว่าเราต้องจงรักภักดีต่อพระเยซูในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ต่อเทพเจ้าอื่นๆ
และหากคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องกินอาหารที่ผ่านการเซ่นไหว้ให้กับเทพอื่นและมีคนรอบข้างกำลังจับตาดูคุณอยู่แล้วสรุปเอาว่าดูสิคริสเตียนนมัสการพระเยซู และพวกเขาก็นมัสการเทพอื่นๆได้ด้วยนะเปาโลกล่าวว่าหากคุณเจอกับสถานการณ์แบบนี้ก็อย่ากินเนื้อนั้น คุณจงรักภักดีต่อพระเยซูและคุณควรจะรักคนเหล่านั้นมากกว่าตัวเองและไม่ทำให้พวกเขาเข้าใจผิด แต่เปาโลก็รีบอธิบายต่อไปว่าในฐานะคริสเตียนเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งรวมทั้งสัตว์ด้วยและเราก็เชื่อว่ารูปเคารพในพระวิหารเป็นแค่ไม้และก้อนหิน ดังนั้นหากไม่มีใครรอบตัวมาเข้าใจพฤติกรรมของคุณผิดไปแล้วคุณก็หิวด้วยก็กินได้เลย คุณมีอิสระในฐานะมนุษย์ใหม่ในพระคริสต์ ที่จะทำตามจิตสำนึกเมื่อพบของกินที่อาจจะเป็นประเด็นโต้แย้งแต่คนอื่นไม่ได้เป็นเช่นนั้นหลักการสำคัญก็คือความรัก ความรักจะต้องปฏิเสธตนเองและห่วงใยดูแลผู้อื่นและความรักของพระเจ้าคือแก่นแท้ของพระกิตติคุณ ความรักคือสิ่งที่พระเยซูได้ทำเมื่อยอมตายเพื่อเราและเปาโลกล่าวว่านี่คือสิ่งที่คริสเตียนก็ควรทำต่อผู้อื่นด้วย ในบทที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เปาโลกล่าวต่อไปถึงปัญหาที่เกิดในการนมัสการร่วมกันประจำสัปดาห์ บางคนที่มีประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณอย่างมากเข้าร่วมประชุมด้วยและพวกเขาจะเริ่มอธิษฐานส่งเสียงดังเป็นภาษาแปลกๆไม่มีใครรู้จัก และบางคนอาจจะเริ่มเผยคำสอนหรือพระวจนะจากพระเจ้าบางคนอาจจะยืนแล้วห้ามพวกเขาเพราะตัวเองก็อยากจะแบ่งปันด้วยการนมัสการก็สับสนอลหม่านมากจนผู้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแขกที่มาเยี่ยมเสียสมาธิในการฟังพระกิตติคุณ ดังนั้นตอนนี้เปาโลจะช่วยให้พวกเขาคิดเกี่ยวกับเป้าหมายของการมารวมตัวกันเพื่อพวกเขาจะคิดได้ว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เหมาะสม
เขากล่าวว่าการประชุมนมัสการเป็นที่ซึ่งพระวิญญาณของพระเจ้าควรจะทำกิจผ่านทุกคนจึงควรเกิดขึ้นอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ดังนั้นเขาจึงเปรียบเทียบว่าคริสตจักรเป็นเหมือนร่างกายมนุษย์มีกายเดียวแต่ก็มีอวัยวะสารพัดแบบซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่เฉพาะตัวที่สำคัญ จากนั้นเขาก็จะระบุถึงสิ่งต่างๆมากมายที่พระวิญญาณทรงทำผ่านแต่ละคนที่แตกต่างกัน ทั้งหมดก็ล้วนเพื่อเสริมสร้างคริสตจักร และนี่เป็นใจความหลักของเนื้อหาตอนนี้ เปาโลสรุปว่าพระกิตติคุณหรือความรักของพระเจ้าควรเป็นสาระหลักที่มีคุณค่าสูงสุดในการมาประชุมร่วมกัน และความรักก็เป็นคำสำคัญในตอนนี้ด้วย ความรักจะผลักดันเราแต่ละคนในการมาประชุมนี้ที่จะใช้บทบาทของตนเพื่อรับใช้และส่งเสริมความอยู่ดีมีสุขของผู้อื่น เปาโลประยุกต์แนวคิดนี้กับทุกปัญหาที่เกิดในโครินธ์ บางคนคิดว่าเป้าหมายของการมาประชุมกันคือ เพื่อจะมีประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณอย่างเข้มข้น หรือเพื่อจะมีโอกาสพูดความเห็นในใจตน แต่เปาโลกล่าวว่า ฟังนะ ผมเป็นแฟนตัวยงของประสบการณ์อันสุดยอดจากการอธิษฐานแน่นอน แต่ถ้าสิ่งนี้รบกวนหรือทำให้คนอื่นกลัว ผมก็ควรจะหยุด เพราะไม่อย่างนั้นผมก็จะรักตนเองมากกว่าคนอื่นๆ การประชุมกันโดยมีพระเยซูเป็นศูนย์กลางควรจะมีระเบียบ เพื่อที่ทุกคนจะสามารถเรียนรู้ ร้องเพลงนมัสการ และฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับพวกเขาได้ ปัญหาสุดท้ายที่เปาโลพูดถึงก็คือ ปัญหาเรื่องการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซู และความหวังในอนาคตของเหล่าสาวก เพราะมีบางคนในคริสตจักรสอนว่าการเป็นขึ้นจากตายเป็นเรื่องไร้สาระ และไม่สำคัญต่อการเป็นคริสเตียน และเปาโลไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้อย่างมาก เขาเริ่มโดยการพูดว่าการเป็นขึ้นจากตายเป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ของพระกิตติคุณ เราเชื่อในการเป็นขึ้นจากตาย เพราะคนนับร้อยเห็นถึงพระเยซูที่กลับมามีชีวิต อยู่ในร่างกายหลังจากที่พระองค์ถูกโรมประหารต่อหน้าสาธารณชน เปาโลกล่าวว่าถ้าพระเยซูไม่ได้เป็นขึ้นจากความตาย ความตายของพระองค์ก็ไร้ความหมาย แล้วเราก็ยังหลงอยู่ในความบาปและการเห็นแก่ตัว ถ้าแบบนั้นเราก็ควรจะเลิกเป็นคริสเตียนเสียดีกว่า จากนั้นเปาโลแสดงให้เห็นอย่างละเอียดว่าการเป็นขึ้นจากตายคือชัยชนะที่พระเยซูมีเหนือความตายและความชั่วร้ายอย่างไร เรื่องนี้เป็นที่มาของชีวิตและกำลังให้เราในปัจจุบัน และเป็นสัญญาแห่งความหวังในอนาคตให้กับทั้งโลกนี้อย่างไร เพราะการเป็นขึ้นจากตายนี้เองเป็นเหตุให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเยซู นี่คือเหตุผลจูงใจเราให้ซื่อสัตย์ในเรื่องเพศ นี่เป็นขุมพลังในการรักผู้อื่นมากกว่าตัวเอง และยิ่งไปกว่านั้น นี่คือความหวังที่เราจะมีชัยชนะเหนือความตาย เปาโลสรุปว่า ดังนั้นเราเชื่อว่าพระเยซูถูกทำให้เป็นขึ้นจากความตาย ซึ่งแปลว่า พระกิตติคุณไม่ใช่แค่คำแนะนำทางศีลธรรม หรือสูตรสำหรับชีวิตจิตวิญญาณส่วนตัว แต่พระกิตติคุณคือการประกาศเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูที่เปิดให้เราเข้าสู่ความจริงใหม่ และเนื้อหาทั้งหมดของหนึ่งโครินธ์ก็คือการมองทุกมิติชีวิตผ่านมุมมองของพระกิตติคุณ